สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย วันนี้พี่ปอจะมาสอนใส่ปกคลิปนะคะ ทุกคน มีน้องๆขอกันมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะว่าเฮ้ยพี่ปอสอนใส่ปกคลิปหน่อย เออที่พี่ปอยังไม่ได้สอนตอนนู้นก็เพราะว่าเฮ้ยจะหาวิธีอธิบายยังไงให้น้องๆเข้าใจว่าทำแบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะ คือเป็นคนสอนไม่เก่ง เออเข้าใจไหมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นทุกคนนะมี YouTube กันหมดแล้ว นี่หน้าตา YouTube เป็นแบบนี้ที่มาเม้นพี่ปอนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> คือ YouTube ของทุกคนมันมีแล้วนะอืมเดี๋ยวจะให้เข้าไปดูว่าหน้าตา YouTube มันเป็นยังไงนะจ๊ะเนี่ยแล้วก็โหลดมาแล้วหน้าตามันก็เป็นอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะมีเหมือนกันนะ นี่เข้ามาก็จะเป็นรูปช่องของเรานะ เป็นแบบนี้นะ เห็นไหมตอนนี้ก็สองแสน sub แล้วใครใจดีก็กดให้พี่ปอด้วยนะจ๊ะ มีหลายช่องเลยปอมี่ Channel นะคะ แล้วก็พี่ปอรีวิวด้วยนะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิป หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ YouTube ของเรา และเราจะใส่ปกคลิปยังไงสำหรับพี่ปอนะ พี่ปอใส่ทาง เอ่อ ทางนี้แหละ ไป ก่อนที่เราจะไปใส่นะทุกคน เออ ใช่ ก่อนที่เราจะไปใส่ เดี๋ยวเราจะต้องไปโหลดตัวตัวหนึ่งมาก่อน ถ้ามันไม่มีอ่ะ มันจะแบบว่าใส่ปกคลิปไม่ได้ อ่า ให้ทุกคนไปที่ Play Store นี่นะคะ Play Store Play Store เออ เนี่ยแหละ Play Store อีกที่ Play Store กดเข้าไปแล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า วาย ที Studio หรือว่าจะ YouTube ก็ได้ YouTube Studio ก็ได้ เห็นไหมเนี่ย พี่ปอกดให้แล้ว หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน พี่ปอไม่ได้อัปเดตมาประมาณหนึ่งชาติแล้ว เดี๋ยวพี่ปออัปเดตก่อน อันนี้มันสำคัญมากเลยนะจ๊ะ ถ้าไม่มีมันก็จะแบบใส่ปกไม่ได้อะไม่รู้เหมือนกันนะ พี่ปอว่ามันใส่ไม่ได้อะมันต้องใส่จากทางนี้นะ เออใช่ มันต้องใส่จากทางนี้แหละ อ่ะนี่เห็นไหม หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะมีบอกว่าเฮ้ยยอดวิวเราเท่าไหร่แล้ว ให้เรากดเลือกคลิปใดคลิปหนึ่งที่เราอยากจะแก้ไขหน้าปกนะจ๊ะทุกคน เลือกมา พี่ปอเลือกแล้วนะ มันจะมีรูปแท่งดินสอตรงนี้เห็นไหม กดเข้าไปเลย มันก็จะไปแก้ไขหน้าปกเรานะจ๊ะ อ่า เห็นปะมันก็จะมีขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปแก้อีกรอบหนึ่งเห็นไหมขึ้น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ แท่งดินสอตะกี้กดเข้าไปอีก แล้วก็กดตรงนี้เปลี่ยนเห็นไหม แล้วก็มันจะให้เราเลือกว่าเฮ้ยเราจะเอารูปอันไหนรูปนู้นรูปนี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่ปอก็จะเลือกมาสักรูปหนึ่งก็รูปเดิมนี่แหละ เพราะว่ามันปกเดิม อ่า เห็นป่ะเนี่ยพี่ปอก็ทำปกไว้เป็นร้อยเป็นพันเลยนะ เนี่ยปกพี่ปอเห็นป่ะ ก็เลือกมาล่าสุดเลย อ่า อันนี้ เสร็จแล้วเห็นไหมมันก็จะแบบว่าแก้ไขหน้าปกให้เราเสร็จแล้วเสร็จเสร็จเลยเสร็จเสร็จเสร็จแล้ว <laughs> นี่แหละจ้ากดบันทึกเลย แค่นี้จบเลยง่ายไหมใครไม่รู้เรื่องใครไม่เข้าใจบอกด้วย อาจสอนไม่ค่อยเก่งนะ แต่อยากอยากสอนมากอะทุกคนคือเข้าใจคนอยากทำ YouTube อยากแบบว่าเฮ้ยอยากทำอะไรเงี้ยแต่ใครมีอะไรถามเกี่ยวกับ YouTube ก็ลองถามถามมาถ้าตอบได้พี่ปอก็จะตอบนะจ๊ะอืมมามาลองทำกันดูนะจ๊ะอ่าไปแล้วจ้าบ๊ายบายเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะบ๊ายบาย